อยู่กับผมเองขนมปังนะคะวันนี้มันมีของใหม่มา นั่นก็คือลำโพงอะไรไม่รู้อย่างแรกก็ต้องทำน้ำยา วิ่งเร็วก่อนนะครับผม นี่น้ำยาวิ่งเร็ว ผมตั้งชื่อว่า เอส ซี พี มันจะมีของใหม่ที่ต้องใช้ Robux มาด้วยนะครับโอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มาด้วยอันนี้มาด้วย อย่างแรกนะครับผมให้เราเอากิ้งก่ามา เอากิ้งก่ามาทำอะไรเหรอก็มันเป็น quest นะครับผม เป็น quest โอเคมา yes แล้วอันต่อไปให้เราเอา พริกมานะครับผม โอเคเอามาใส่ตรงนี้ ต่อไปนะครับให้เราเอาวิเศษบริวมา วิเศษบริวเอามาใส่ตู้นี้ อย่างสุดท้ายไม่รู้ว่ามันอย่างสุดท้ายหรือเปล่า ให้เราเอาอันนี้มานะคะผม เอามาใส่ลำโพงโอ้จริงด้วยอย่างสุดท้าย มาเอามาปรุงยากันเลย มาดูกันว่าเราจะกลายเป็นยังไงเออ นี่มันดีเจขายาวโอ้ my god ฮะ ผมจะลองใส่กับแฟนหลีดูนะครับผม ดีเจเบบี้อะ ไม่ใช่ อะ <laughs> เราใส่ระเบิดลงไป อืม แล้ว ผมจะใส่อันนี้ลงไปอัน นี่นี่กินเข้าไป เจ็บ เฮ้ยอะไรไม่ได้ล่ะ คิดว่ารวมร่างกันได้แต่รวมไม่ได้ ฮะ หัวลำโพงเหรอ หรือหัว อ๋อ เข้าใจแล้ว เราจะลองใส่อันนี้กับ แซนด์วิช ไม่ได้ เกือกเท้า ไม่ได้ พุนนูโด กลายเป็นไร อ๋อ รู้แล้วกลายเป็นไร โอ้ my god ช่วยด้วยครับ ผมคือตัวบ้าอามิบ้าน่าเกลียด โอ้โหยักษ์ โอเคกลายเป็น บิ๊กไม่ไม่ใช่ อ๋อก็อ๋อฉันมีกลาบ ใจเกเร อย่าไปกินน้ำยาเมื่อกี้กันนะคะไม่งั้นคุณผู้ชมจะใจเกเร อ๋ออันนี้เรนโบว์ใช่ไหมเออเรนโบว์อะไรไม่รู้อ๋อ นั่นแหละ นี่แหละสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ เยบ กับระเบิดดูซิอาจจะได้อะ กลายเป็นไร โอ้ อ๋อ Happy Birthday ใช่ไหม แล้วผมก็ลองใส่กับตั๋วดูนะครับตั๋วตั๋ว ไม่ได้ ลองใส่กับ เงิน บันนี่ เก็บอะไร อ้อ พี่กินน้ำยานั้นหรอ ลองใส่กับ แมงมุม ไม่ได้ ใส่กับปลา ไม่ได้ พริก อ๋อได้อันนั้นใช่ไหมที่เราเอา เอาพริกมาใส่ ฮะอ๋อปลาน้ำยา อ๋อ นี่ไงเต้นได้ด้วย ถ้าอยู่นิ่งๆมันจะเต้นได้ อ๋อถ้าเรามาเข้าใกล้ตรงนี้มันจะสามารถเต้น หงาหงา ลองใส่กับปืนอันนี้น่าสนใจ ว้าว โอ้ my god อ๋อ อันนี้ทำอันนี้ดีอยู่นะอันนี้ดีอยู่นะลายตามมากขอบคุณมาก ใส่อันนี้กับ วิเชตเบรล อาจจะได้เป็นอันที่อันที่เอออาจจะได้เป็นตู้เย็นก็ได้นะ อ๋อ เป็นหาง หางของเล่นใช่ไหม แล้วอย่างต่อไปให้เราใส่ อันนี้กับ เพชรแท็ก โอเคไม่ได้ หมัดอาจจะเป็นหมัดโอ้ไม่ได้อีก นก นกไม่ได้ น้ำผึ้ง ไม่ได้กบน่าจะไม่ได้นะ กบไม่ได้ เฮ้ยเอเลี่ยนได้ What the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  เหมือนเรามีเลเซอร์รอบตัวแล้วสองอย่างสุดท้าย Hat of Gear กับ Frozen Egg Hat of Gear ไม่ได้ Frozen Egg ก็ต้องไม่ได้ ใช่ อย่างสุดท้ายนะ อย่างสุดท้าย ตัวเรา ใส่เข้าไป ไม่ได้ฮะ โอเคถ้าไม่ได้ก็ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ